ครับสวัสดีและก็ทักทายไปยัง เอฟ ซี พี่น้องคนฮักควายครับ ทุกคนทุกท่านครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่บ้านเฮาครับอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาครับ
ขาหลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ
หลังหลัง
ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ
หลัง
เมื่อนี้บ่าวโทนอยู่
นิดเดียว นิดเดียว
ฟาร์มควายงามครับเมืองบั้งไฟพญานาคนะครับ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับเมื่อนี้ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา เปิดตัวกับมาชมสุดยอดพ่อพันธุ์ในตัวหนึ่งครับที่หน้าตาหล่อแล้วก็น่านำไปพัฒนาครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตมาทักทายครับเจ้าของควายครับทิดโบเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทักทายแนะนำพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ผม ผมเอ่อทิดโบครับหรือว่า ห้อยโบนะครับธวัชชัยมาลศรีครับเจ้าของฟาร์มท่อธวัชชัยฟาร์มนะครับ
ครับ
อยู่โพนพิสัยเฮานี่แหละครับ
ครับ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนาะเบอร์โทรพี่โบนะครับ
หนองคายเฮาครับครับผม ศูนย์เก้าแปดครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เก้าแปดครับผม
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดเนาะ
ทิดโบครับแม่นครับ
ครับผม มองไปมองมากกับพิกัดที่ตั้งเฮากับบอกพี่น้องนะครับ
สองหมองครับเอามาผสมนี่กับมาลองทอนเลยครับบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่ห้านะครับตำบลจุมพลอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายเท่านี้แหละครับบ้านลองทอนเขามาหลังโรงพยาบาลพลพิสัยเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับมื้อนี้ก็เฮามีพ่อพันธุ์เนาะสุดยอดอีกตัวหนึงครับที่หน้าตาหล่อครับพี่น้องครับโครงสร้างสูงยาวๆ
ครับ
ครับผมเอาแนะนำพี่น้องนะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นซื้อหยังครับ
อ่าตัวนี้ชื่อเจ้าเด่นหนองคายนะครับเป็นลูกของพ่อกึ่งมุกดาหารหรือว่ากึ่งกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะเพิ่นใหญ่มาอยู่แพรวาฟาร์มนะครับแม่เพิ่นเป็นแม่อ้วนนะครับแม่อ้วนสกล เอามาจากสกลนครนะครับตัวนี้
ครับผม
ตอนนี้ก็สามปีสิบเอ็ดมื้อ อายุสามปีสิบเอ็ดมื้อสูงอยู่ร้อยหกสิบพอดีนะครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตสอบถามประวัติเพิ่นที่มาที่ไปหรือว่าเพิ่นเข้ามาประจำการอยู่ฟาร์มเฮานี่เป็นไงครับได้เพิ่นเข้ามาอยู่ฟาร์มเฮา
กะมีไอ้เพิ่นแนะนำมาครับทางสกลผมก็เลยไปเบิ่ง
บอกพี่น้อง
ได้มาตั้งแต่ตอนสิบเดือนครับจับยานมมา
อ๋อตั้งแต่น้อยเลย
แม่นครับเอามาพัฒนาเอา กะว่าแข้งขามันดีลำตัวมันดีแล้วก็แม่เพิ่นก็ส่งใหญ่ส่งอ่างแน่แล้วพ่อก็
ครับ
พ่อพ่อใส่ได้เฮาก็เลยว่าเอามาลองพัฒนามาบีดเบิ่งตอนนี้ก็มีผลงานให้เห็นแล้วนะครับ
ครับ
ล้างหน่อยนึง มีผลงานให้เห็นแล้วนะครับออกมาสองตัวแล้วเป็นตัวเมียทั้งเบิด
โอ
ก็สูง้ยาวดีแต่ว่าอยู่ของเฮาบ่มีมีแต่เพิ่นเอามาผสมนำ
ผล ผลงานเห็นสองตัวแล้ว
ครับปีนี้ก็ทับไปหลายแม่แล้วครับ
ครับผม แสดงว่าได้เพิ่นมาตั้งแต่น้อยเลยเนาะ
เอามาแต่หน่อยเลยครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่สิบเดือนคือมาเลี้ยงดู
เรียนอยู่อยู่นิ่ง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 
จนเป็นหนุ่มเป็นบ่าวครับจนเปิดทับผสมได้แล้ว
เมียนครับ
นะครับตอนนี้เฮาเปิดผสมนี่เฮาคิดกับพี่น้องเกษตรกรจังไดครับ
เฮาผสมผสมจริงนะครับตอนนี้ยังไม่มีน้ำเชื่อจำหน่ายผสมจริงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นให้สามเทือครับ
ครับ
ถ้าควายบ่มีปัญหากะ ตับเลยบาทเดียวกำลังกำลังสดๆตอนนี้
ครับ สดๆเลยคือ
แม่นครับถ้าแม่ควายบ่มีปัญหา
น้ำเชื้อหรือว่าเพิ่นกำลังเป็นนมกำลังแข็งแรงเนาะน้ำเชื้อเพิ่น
อยู่นิ่งๆชิดชิดชิด ชิดก่อนชิดก่อน ยืดหล่อยืดหล่อ
นี่ครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
คือว่าหน้าตา
อ่ะคนนี้
แข้งขานะครับ จุดเด่นครับเบอร์นี้ครับขออนุญาตสอบถามอีกรอบนึงครับจุดเด่นลักษณะเด่นความงามเพิ่นครับบอกพี่น้องเลยครับ
รอครับหน้าตารอหน้าคมอัตลักษณ์ครบครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องครับ
ครับผม
กะลำต้นลำโตเสมอหลังบ่แอน ท้ายกะบักนาวตัดหางกะ
หน้าตัด
ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ
หางกะยาวลามดีนะครับเนาะเป็นพัวดีครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับ ได้เลี้ยงธรรมชาติเลยนี่บ่บ่ได้ออกน้ำมูเพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาเนาะ
ธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง
เทิงรับจ้างแก่งัวแก่ควายเจ้าของบ่ได้อยู่นอนน้ำก็นอนจังซี่ล่ะ
ครับ
บ่ค่อยได้ออกคอกเลยนี่ ถือว่าก็โอเคอยู่ลำต้นลำโตพันธุกรรมล้วนๆเลย
ครับ ที่ที่บ่าวโทนเห็นกันเนี่ยครับพี่น้องครับเพิ่นได้ความยาวเนาะ ความยาวความสูง ครับแล้วก็หน้าตาหล่อครับที่สำคัญครับพี่น้องครับ หน้าตาหล่อ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่มองเห็นชัดเจนคือตรงตรงสันคอเพิ่นครับตรงข้อข้อเพิ่น ครับ เนี่ยครับเรียกว่า สันปะบูเราบคอข้อปลาเข่งครับพี่น้องครับนี่ครับ ตัวนี้ไปเท่านี้ในเรื่องของการ ปรับ สายพันธุ์ พี่น้องเขามีแม่พันธุ์อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นสิปรับในส่วนของจุดใดเนี่ยครับให้พี่น้องเกษตรกรเฮา
แนะนำเลยนะครับถ้าแม่นแม่พันธุ์บ้านๆของเฮาเนาะอยู่เขตนี้เขาเจ้าก็บ่ค่อยเลี้ยงควายงามกันเนาะ
ครับ
เป็นแม่พันธุ์บ้านๆอยู่เอามาลองใส่ลองพัฒนาเบิ่งนะครับแก้ลำคอลำโตที่ควายหลังแอนๆลำโตสั้นๆนะครับลองมาใส่บักเด่นเบิ่ง ผมก็ว่าโอเคนะครับหางก็ถือว่าโอเค แล้วอันเด่นๆเลยก็คือหน้าเขาครับลำโตนี่ยาวกว่าเลยลูกบักเด่นเกิดมาเอาขามาหลายอีหลี
ครับผม
ขามา เอาขามาเป็นจุดเด่นเลยขาและอัตลักษณ์ งามอ่ะค่อยหน่อย ผมก็ถือว่าผ่านอยู่
ครับ
ตามไปเห็นมาสองขอกสามขอกดีใจนะเพิ่นอยู่ให้ราคาเพิ่นไว้หลายบาทแล้วเด้เพิ่นบ่ขายให้
โอ้
ขนาดแม่บ้านๆนะ
ครับผม
ราคาเกินแม่ไปหลายแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้ยอมปล่อยยังบ่ยอมแบ่งอยู่ครับ
อีกจุดหนึ่งครับพี่โบหางต้นหางเพิ่นเนาะเงาหางเพิ่นใหญ่ครับครับพี่น้องครับ
โค่นหางไงครับ แต่ว่าหางนี่บักน้ำบักจับกินไปเกือบเบิดเลยไปหาง
นี่ครับ ครับ
นิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อน
ท้ายบักนาวตัดครับหางยาวครับพี่น้องครับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน
แม่พันธุ์ตัวใดที่หางสั้นๆก็ปรับกับเจ้าเด่นได้เนาะเจ้าเด่นเนาะ
ได้ครับอยู่ใกล้ๆใส่บริการได้ครับมีรถขนส่งพร้อมเด้อครับ
ใช่ มีรถขนส่งพร้อม
แม่นครับอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาไปแก้ให้ได้พร้อมเลยเอามาทับแล้วค่อยเอาไปเอากลับได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรับฝากผสม
อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่ถ้าเฮาแกมาทับจีพีก็เฮาก็บ่ได้คิดกับพี่น้องเพิ่มบ่เลยว่ามีค่ารถค่าไร่บ่
บ่ครับบ่คิดครับ บ่ได้คิดเพิ่มครับ
ในในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แม่นครับระยะยี่สิบสามสิบกิโลผม
สุด
ไอ้แก้มาให้ฟรีเลยครับ
สุดยอดเลย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
ครับถือว่าเป็นน้ำใจของพี่น้องเกษตรกรเฮาครับพี่น้องครับ
ครับ พัฒนาน้ำกันครับ
พัฒนาไปนำกันพัฒนาร่วมกันเนาะ
เอานิ่งๆนิ่งๆผู้ปอนิ่งๆ
ครับแล้วบ่เชื่อนี่ครับเขามีโครงการรับฝากว่าบ่เชื่อพี่น้องจับสัตว์บ่แม่น
รอคอกครับรอคอกก่อนตอนนี้
เราขอกใหม่เนาะ
ตอนนี้มีแต่โทรมาสอบถามอาการก่อนแล้วก็บอกพี่น้องไป
ครับ ครับผม
แล้วค่อยเอามาผสมตอนนี้รอคอกอยู่เฮ็ดคอกเสริมเพิ่มแล้วค่อยสิรับฝากครับ
ฝากถึงพี่น้องในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอย่างพี่น้องเขาโทรมาเนาะ
ครับผม
สังเกตอาการเพิ่นเป็นสัตว์นะ
นิ่งๆนิ่งๆ
เอาแบบ ขอให้ความรู้คร่าวๆเล็กๆน้อยๆแล้วประเทศพี่น้องเขาโซนทั้งบ้านเขาเพิ่นรับชมแล้วเพิ่น อ่าจะได้มีความรู้เพิ่มเติมครับ
ก็
การ
สังเกตอาการมันเป็นสัตว์กะสิมีควายน้อยน้ำก้นเนาะครับเนาะเบิ่งง่ายๆอยู่ดอกพี่น้องผู้เพิ่นเคยเลี้ยงก็ได้
ครับ
แล้วก็จะเบิ่งเมือกนะครับอยากเน้นให้เป็นเมือกใส คันเป็นเมือกขุ่นๆบ่อยากให้เอามาปานใดย่านมันเป็นมดลูกอักเสบแล้วมันสิเสียเวลาถิ่ม
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ให้เบิ่งเป็นเมือกใสๆไปก่อนน่ะ
ครับ
ให้ก็ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงอาจสิมีการส่งรูปส่งหยังให้กันเบิ่งก่อนนะครับ
อ๋อ
ผมจังสิพิจารณาให้เอาเอาวนๆๆเอาอยากวนๆอืม
ส่งรูป ส่งรูปเบิ้งแล้วก็ อากาศเนาะแจ้งมากครับพี่น้องครับ
แม่นครับเบิ่งอาการ
ว่าบางตัวก็
วนให้พี่โทนเบิ่งดู
เพิ่นสิบ่มีน้ำเมือกออกมาก็มีเนาะแบบแบบเป็นเป็นสัตว์แบบแบบนิ่งๆเงียบๆบ่ค่อยกินยา
แม่นครับบางบางตัวเป็นสัตว์เงียบ แม่นครับ
สนใจจุดจุดอื่นสิประมาณนี้
ตัวนั้นก็
มากกว่าครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ
เอาเบิ่ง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 
นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยว
สีแล้วแล้วสีแล้วแล้ว
พี่โบครับจะพาพี่น้อง เฮาครับจูง โชว์โชว์ความรอเพิ่นครับพี่น้องครับนี่ครับ
ครับ
เจ้าเด่นหนองคายครับพี่น้องครับจะได้ครับ
แม่นครับเด่นหนองคายครับ
เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งทางเลือกหนึ่งให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับในโซนทางอำเภอโพนพิสัย
ลูกพ่อกึ่ง
นะครับหรือว่าอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียง เพราะว่าสิเป็นทางนี้ก็ใกล้ๆกับมีเฝาไหลนะครับเนาะ
แม่นครับฟอไร่พ้นพิสัย
เฝาไหลโพนพิสัย
ตอนนี้ตอนนี้ที่ออกมาผสมน้ำมีบึงกาฬมีฟอไร่มีพ้นพิสัย กะ
ครับผม
มีอุดร อุดรก็มา
ครับ
ผู้เคยเห็นตัว
โอ้เนี่ยครับพี่น้องเราก็
ใจรักได้ครับขี่รถมาชมฮอดบ้านแล้วจังกลับขึ้นไปเอาควายมาแมนครับ
แม่นบ่ ครับสุดยอดเลย
มาเบิ่งโตก่อน
จะได้กันมาเบิ่งตัวจริงมาชมตัวจริงก่อนเนาะ
แมนครับ
ลองมาเบิ่งแล้วนี่บ่
ก็เป็นพ่อพันธุ์สายพัฒนาอีกโตหนึ่งที่ราคาบ่สูงเกินไปแล้วก็
บ่ผิดหวัง ครับ
พัฒนาได้ตรงจุด
ครับผม
จากเลี้ยงควายขายได้ปีละ สองหมื่น มาลองเลี้ยงควายสายพัฒนาเบิ่งอาจจะได้ปีละห้าหกหมื่นก็ได้
ครับผม
นี่ธกสก็สิเบิดเร็วขึ้นผมว่า
ครับ หรือว่าพี่น้องยัง
<laughs> ของผมก็เป็นล้านหมดเด้
แม่นบ่
<laughs> เลี้ยงควายนี่แหละสิใส่นี่อยู่นี่
หรือว่าพี่น้องยังบ่ยังบ่ได้เลี้ยงควายเลยว่าอยากอยากขอความรู้เนาะอยากมาเยี่ยมมายามมามาชมพ่อพันธุ์เฮาก็มาได้
ครับ มาได้ครับยินดี
ครับ
ยินดีให้ความรู้ยินดีให้คำปรึกษาครับ
ครับ มาเบิ่งว่าการเลี้ยงควายมันเป็นจังไดทิศทางแนวทางของปัจจุบันนี้
ครับเกษตรบ้านเฮาก็ไปยากแล้วครับตอนนี้ก็อาศัยการเลี้ยงเราไป
ครับ ครับ
เลี้ยงหยังก็บ่ขาดทุนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูหมูก็แพงครับเลี้ยงได้โลดเดี๋ยวนี้ผู้ใดสิเลี้ยง
ครับ ก็ว่าง่ายถือว่ายุคนี้ยุคโควิดเศรษฐกิจบ่ดีกันเนี่ยแหละเนาะ
แม่นครับผมแม่นแม่นอีหลี
อาชีพเกษตรกรเฮาละว่านี่แหละอาชีพเลี้ยงควาย
ครับ
ครับ
อาชีพเลี้ยงควายเป็นอาชีพที่ ก็เฮ็ดงานหลักได้เนาะครับเฮ็ดงานหลักเฮ็ดงานประจำได้เฮาก็ใช้เวลาว่างอยู่นำมันตอนเช้าตอนแลงก็
ครับผม
ถือว่าโอเค
ครับ นี่ครับพี่น้อง ครับทางดังคมนะครับพี่น้องครับนี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยางจูงโชว์เพิ่นนะครับ
ได้ครับ
จักรอบสองรอบ
มาดินมา
ครับนี่ครับ เบิ่งคมรอเพิ่นครับพี่น้องครับ
คนกับผู้ใหญ่คุ้ยเลยหน่อยไปเลยเฮา
<laughs> พี่โบสูงไรไปไหนครับ
ร้อยแปดสิบห้าครับ
ร้อยแปดสิบห้า
ครับ
แต่ว่าสูงค่ะขนาดเลยพี่โบควายกับร้อยหกสิบ
ครับร้อยหกสิบครับคนร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบหกนี่ล่ะ
โอเคครับ
หายืนรอยืนรอ
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่โบครับประเทศนี้ก่อนจบคลิปจบรายการ
ครับผม
นะครับฝากถึงในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์เฮาหรือว่าฝากถึงพ่อพันธุ์ฝากถึงฟาร์มเฮาหน่อยครับ
ครับอ่าถ้าพี่น้องสนใจนะครับใกล้เคียงหรือว่าได้เบิ่งคลิปน้ำพีบ่าวโทนอีสานบ้านนาพาเลาะของเฮานะครับ สนใจอยากพัฒนาอยากเอามาผสมพันธุ์นะครับก็ติดต่อมาโดยตรงหาทิดโบเลยนะครับเบอร์โทรกะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แปดนะครับบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่ห้าตำบลจุมพลอำเภอพลวิสัยจังหวัดหนองคายเฮานี่แหละครับมีรถบริการขนย้ายเด้อครับเด้อ ขนย้ายให้ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่บ่คิดค่าบริการครับพันหาทอเก้าครับเซิ่งฟรีแก่กลับให้พร้อม
สุดยอดเลย
ครับ
ครับ
เป็นกันเองครับเจ้าของฟาร์มกะว่าเป็นตาฮักอยู่หั่นล่ะคันบ่ยองเจ้าของ <laughs> ครับ
พี่น้อง
เอาเบิ่งควาย
ผู้ใดสนใจเนาะหรือว่าไปบ่ถึกมาบ่ถึกครับก็โทรมาหาพี่ทิดโบได้
ครับ จับพิกัดมาโรงเรียนเวิร์นลองทอนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมออกไปลัดเอา
ตั้งพิกัดเลยเนาะ
แม่นครับโรงเรียนเวิร์นลองทอน
โรงเรียนเบิร์นล่องทอนครับพี่น้องมาหอดหน้าโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวพี่โบจะไปหับ
แม่นครับ ได้ครับ
อยู่ปากทางบ่ไกลเข้ามาประมาณห้าสิบ ห้าสิบเมตรครับพี่น้องครับจากปากทางใหญ่เฮาครับ
ประมาณ
นี่ครับ
นิ่งๆๆรอๆลูกรอ
เฟซบุ๊กช่องทางการติดต่อครับ Facebook พี่โบกับที่ Facebook ยังครับ
ๆ Facebook อ่าทวัชชัยมะละศรีครับภาษาอังกฤษรูปคนจุงห้วยนี่แหละ
มีคนจุงช่วยนะ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวโทนกับสิแคป
ได้ครับ
โชว์หน้าจอเนาะ Facebook เตือนพี่น้อง
ได้ครับ ครับ
อยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศอยากโทรมาเล่นนำ
แม่นครับ
จะได้ add friend เพิ่มเพื่อนแล้วก็โทร Messenger มาก็ได้
ได้ครับผมได้ครับยินดีครับยินดียินดีให้คำปรึกษายินดีให้ยินดีพูดคุยเรื่องควายทุกอย่าง
จะได้ สะดวกสบาย ครับผม
ครับ
ครับประเทศนี้ สมาชิกทั้งหมดเฮา อยู่ฟาร์ม
ตอนนี้อยู่
มีสองหม่องเนาะเลี้ยงไว้
แม่นครับอยู่นี่มีแค่สามตัวครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำอีก
เดี๋ยวแนะนำอีกเนาะ
ครับมีสายตางพร้อมดิ
ครับผม โอเคเดี๋ยวหลังจากที่ชมพ่อพันธุ์ท่านแล้วเดี๋ยวพี่โบจะพาไปเบิ่งสายตาเขาเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเขาตามมาชมครับ
ครับ
ครับผมพี่น้องหลังจากที่เบิ่งพ่อพันธุ์เฮาครับเจ้าเด่นหนองคายครับ นี่ก็ พี่โบครับจะพาพี่น้องเข้ามาชมนี่คือเป็นสายตางเนาะพี่โบเนาะ
แม่นครับสายตางครับ
ครับผมครับพี่โบแนะนำพี่น้องในตอนนี้แม่นี่ชื่อยังครับพี่โบครับ
ตัวนี้ซื้อท้องดีนะครับ
แม่ทองดี
ครับเป็นมูล่าครับเอามาจากอ่างทองครับตัวนี้
มาดนยังครับ
เอามาได้ห้าเดือนแล้วครับ
อ๋อห้าเดือนแล้ว
ครับรอผสมเจ้าเด่นตอนนี้นะ
ครับผม
พอดีมามันผอมแห้งมันนี่ก็เลยยังบ่ทันได้ผสมเพิ่นปล่อยผ่านรอบไป
ครับผม
รอผสมเจ้าเด่นสิเบิ่งลูกบักเด่นใส่สายตางมันสิเป็นจังไดซั่นเด้
สิเป็นยังไงที่สิเป็น
ตอนนี้อยากตื่นๆอยู่
สิเป็นข้อใหญ่ข้อยักษ์บ่เนาะ
แม่นครับ
ครับผม
หาเทื่อ
นี่ในเรื่องของการพัฒนาครับที่ว่า เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของพี่โบเนาะนำสายต่างมาใส่กับพ่อพันธุ์ควายไทยเฮาเนี่ย
ครับ
มีมีแนวทางแนวคิดจังไดครับบอกพี่น้องนะครับ
อยากให้มันออกมาเนาะตามจินตนาการก็คือหนังหนาโครงสร้างใหญ่แล้วก็ได้อัตลักษณ์ควายไทยเฮา
ครับ
ที่สำคัญเฮามาเอาสายต่างนี่คือโครงสร้างกับน้ำนมเนาะ
ครับ
เทื่อมันฟุกได้ตัวเมียมากอะโอ้ อลังการเลยออกมา
ครับ เพราะว่าสายต่างก็คือโครงสร้างเพิ่นเนาะ
แม่นครับโครงสร้างกับพลังน้ำนมนี่แหละ
ครับพลังน้ำนม
สุดยอดเลยครับทรงลูก
ครับนมดีนมหลายนะครับ
ครับ
ก็ส่งถึงลูกเพิ่นเนาะลูกเพิ่นก็จะได้ใหญ่เร็วโตเร็วครับโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นะครับ
ไหนเนาะ เดี๋ยว
ตัวนี้ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับพี่โบครับ
ตอนนี้ร้อยสี่สิบห้าครับพี่
สูงร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องครับนะครับ
ครับร้อยสี่สิบห้าครับ
สายตางครับพี่น้องครับ
ต้องดีสูงร้อยสี่สิบห้าครับ
ตัวนี้ก็ ลำตัวเพิ่นดีเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับลำตัวหนาลึกเงา
ลำตัวหนาลึกครับหลังกระดานหลังดีพร้อมครับพี่น้องครับ เพราะว่าสายตางบางตัวก็หลังอาจสิบ่บ่ค่อยหนา
หลังกับท้ายสิบ่ค่อยดีเนาะ
บ่ค่อยตรงปานใด
สายต่างส่วนหลาย
ครับผมแม่นครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่างามใช้ได้เลยครับพี่น้องครับ
หางกับบ่ดอกเด้
หางกับบ่ดอกพร้อมเนาะ
ครับหางกับบ่ดอก
เนี่ยครับ
ปกติจะสายต่างนี่สิมักหางดอก แต่มาบิดใส่ควายไทยเขาลอง
ถ้าเป็นท้องถ้าผสมถ้าถ้าผสมในท้องที่ใดครับในท้องเพิ่นถาครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองบ่
แม่นครับ
กับตัวแรกเห็นลูกเพิ่นบ่ทายาทเพิ่นบ่ที่เฮา
เห็นครับเป็นตัวผู้แต่เพิ่นบ่ขายให้ครับ
อ๋อ
ก็เลยได้แต่แม่มามันมันออกมาเป็นควายไทยแล้วไหมพี่
บักใหญ่กันบ่ อ๋อ
มันมันเป็นของลูกสายอุทัยมันออกมาเป็นควายไทยเขาจะบ่ขายเลย
ครับผม
หน้าเขางามครับใหญ่แห้ง
ครับ
ก็เลยเอาตั้งแต่แม่มา
นี่ครับพี่น้องครับก็รอลุ้นครับผม
ได้มากกับบ่แพงดอกตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเขาซื้อตอนมันจอยก็ซื้อมาแสนต้น
อ๋อ ราคาแสนต้นๆ
ๆครับ
ต่อเป้าหมายก็สิมาพัฒนาอีกเนาะ
พัฒนาครับพัฒนาก่อนเอาลูกก่อนอันดับแรก
เอาลูกก่อนไปเที่ยวพี่น้องเห็นแล้วคือตัวนี้เรายังบ่ได้เปิดบงเปิดแบง
ครับ ยังครับยังยัง
แต่ว่าถ้าแบงก็รอเบิ่งผลงานเพิ่นในท้องเนาะ
แม่นครับรอรอเบิ่งลูกก่อนรอเบิ่งลูกก่อน
บางเที่ยวมากก็รอรอ ครับรอลุ้นกันครับพี่น้องครับพัฒนาไปนำกันครับ
แม่นครับ รอลุ้นก่อนรอลุ้นก่อน
ให้ค่อยบ้านเฮามันหลายขึ้นยากใหญ่กว่าเก่า ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับผมเดี๋ยวเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ
ครับผมครับ
แล้วทีนี้เอาเพิ่นประจำการเลยครับในฟาร์มเขาเลยครับ ครับสายตางครับพี่น้องครับ
เบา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 
นิสัยก็ดีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับหูเชื่องดีขนาดเลย
เบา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 
นะครับ
เอาเปลี่ยนกันเนาะ ผมมา ตัวนี้เพิ่งได้สิบแปดเดือน
นี่เพิ่งได้สิบแปดเดือน
แล้วบอกเด่นร้อยน้ำแล้ว
แม่นบ่ <laughs> เปิดซิงเรียบร้อยแล้ว
เปิดซิงไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะติดด้วยสองเดือนแล้วว่ามีเป็นสัตว์ว่าเป็นยัง
อ๋อ ตัวนี้น้องนี่มันซื้อยังครับ
ตัวนี้ซื้อชมพู่ครับลูกฟ้าสีสงครามครับได้มาจากสกล
น้อง น้อง โอ้น้องชมพู่
ครับ
อายุเพิ่นสิบ
สิบแปดเดือนครับ
แปดเดือน
ครับ
ครับส้นสูงเพิ่นลาไปได้ครับ
ตอนตอนนี้สูงอยู่ร้อยสามสิบหกครับ
สูงร้อยสามสิบหกครับ
แม่นครับร้อยสามสิบหก อันนี้นี่ แม่สูงร้อยสามสิบแปด
ครับ
ก็น่าจะเกินแม่อยู่นะ
ครับผม
ครับน่าจะเกินแม่อยู่ก็เลยเอามาเก็บพัฒนาแต่ก็เปิดอยู่นะครับเพื่อมีผู้สนใจ
อายุยังหน่อยๆอยู่เนาะ อ๋อตัวนี้เปิดแบงค์กันปะ
เปิดแบงอยู่ครับ
ครับผม
เปิดแบงอยู่แปดหมื่นห้าพันบาท
โอ้แปดหมื่นห้าพันบาท
ครับเพื่อมีผู้สนใจ
เทือพี่น้องกำลัง
ไปพัฒนาตัว
ครับ
รุ่นลูกบักเด่นในท้องเลยล่ะ
กำลังมองหาแม่พันธุ์แบบพัฒนาเนาะ
แม่นครับ
ครับ อายุสิบแปดเดือนสูงร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ลำตัวยาวๆท่ายท่ายดีนะครับตัวนี้พี่โบนะ
ถ่ายดีถ่ายดีลำตัวดีครับ
นี่ครับท่ายตัวลำตัวดีครับพี่น้องครับหางก็แค่ว่าใช้ได้ครับหาง
ตื่นมันตื่น
อ่าเลยขอเข้าครับเลยขอขาพับเพิ่นครับพี่น้องครับ
ชมพู่อยู่นิ่งๆมันบ่ค่อยได้บ่ายมันเนาะ
คอยได้บายไม่ได้คอยได้จับเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้พร้อม
ได้ครับได้ครับ
เนาะ
ต่อรองได้ส่งได้ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีพร้อมแต่ว่าถ้า
ครับ
อยู่ไกลๆก็มาเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ
อ้าว ครับผมครับ
ถ้าอยู่ไกลๆก็ค่อยโทรมาหาพี่โบอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน นิ่งๆก่อนพี่โทนถ่ายแป๊บเดียว
ถ้าอยากได้ไปพัฒนาครับ นี่ก็ลำตัวยาวครับพี่น้องเบิ่งมุมกว้างๆครับ
แล้วงานในย่านได้หอยอยู่ได้ชมพู่นี่จังสีนิ่ง
เห็นบ่
ปล่อยไหล หอยตะคุยผู
เห็นว่าหอยเพิ่นไว้ให้เพิ่นนิ่งนะ
ต้องต้องต้องดิหัดสมาธิแล้วครับ
ครับผมเนี่ยครับทางดังคมครับแม่เนี่ยครับพี่น้องครับ หน้าตาบ่ขี้ร้าย นะครับ น้องชมพู่ เออก็ใหญ่ดีนะครับเนาะแข้งขาก็ใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับแข้งขาใหญ่ดี นะครับสันคอก็ใหญ่ครับ นะครับ
<laughs> สนใจโทษละ
เป็น ผมกินไหมครับพี่น้องครับผมกินไหม โอเคครับตัวนี้เดี๋ยว ก่อนจบคลิปนี้เนาะก่อนจบคลิปจบรายการ นะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮาแล้วก็ฝากถึงฟาร์มเฮาอีกรอบนึงนะครับ
ครับสนใจอยากเข้ามาชม พ่อพันธุ์นะครับเจ้าเด่นหรือว่าอยากมาเยี่ยมชมมาถามประสบการณ์ กับทางทิดโบนะครับกะโทรมานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า แปดครับทิดโบครับแล้วก็ Facebook กะธวัชชัยมลศรีนะครับภาษาอังกฤษนะครับ
ภาษาอังกฤษครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวโทนจะขึ้นเบอร์โทรกับ Facebook ให้เนาะ
ครับผมครับ
พี่โบเผื่อพี่น้องอยากมาเยี่ยมมายามมาชมครับครับแวะมาได้ ครับผม ครับพี่โบ
เขามาเซ็นขางโรงพยาบาลพ้นพิสัยเลยครับ
ครับ
มาง่ายๆ
ครับเมื่อนี้บ่าวโทนคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะกา ขอบคุณพี่โบหลายๆขอบคุณครับเมื่อนี้ครับผมที่อนุญาตให้เยี่ยมชม
ครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นเกียรติแห่งหลายครับเมื่อนี้ครับที่มา เปิดตัวพ่อพันธุ์เฮาครับให้พี่น้องเฮา ชมแล้วครับนำไปพัฒนาต่อครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ พี่น้องชมคลิปแล้วผู้ใดที่ยังบ่ติดตามก็ฝากกดติดตามครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำครับจะได้มีคลิปดีๆพี่น้องเขารับชมครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โบครับ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมโอ้สุดยอดเลยครับ ครับบรรยากาศ